คลิปนี้เป็นสูตร เด่นล่างตัวเดียว7งวดรวดนะครับผมครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ ครับผม กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับผมครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปกัน มา หลายวันนะครับก็ มาออกบูธขายของนะครับผมครับขายไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำขาย น้ำอ้อยสดนะครับ สูตรนะครับ สูตร เราใช้ หลักหมื่นบวกหลักพัน บวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมครับเป็นสูตรใหม่ คลิปต่อไป ผม ก็ได้อีกสูตรหนึ่งนะฮะเป็นสูตร10ล่างนะครับเป็นสูตร10ล่าง สูตรนี้เดินมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7งวดรวดนะครับผม7งวดรวด แล้ว สูตรนี้นะครับ ลงเป็นงวดแรกนะครับผมเป็นสูตรใหม่นะครับ หลักหมื่นก็คือ เลข3นะครับหลักพันก็คือเลข2นะครับ หลักร้อยบน ก็คือเลข7นะครับ หลักสิบครั้งที่2ก็คือเลข7นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม หลักหมื่น ก็คือเลข3นะครับหลักพันก็คือเลข2หลักร้อยบนก็คือเลข7นะฮะ แล้วก็หลัก10ครั้งที่2 2ครั้งนะครับหลัก10ครั้งที่2ก็คือเลข7นะครับ2ครั้ง3บวก2บวก7บวก7บวก7 3 2 7 7 7โอเค3 7 21 5 6 3บวก2เป็น5 5บวก7เป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก7เป็น26งวดนี้คำนวณได้เลข6นะครับผม ตัวเลข ที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมลงเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าว่างมีเวลาผมก็อยากทำคลิปลงนะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับผม ช่องสัญญานักแสวงโชคเอาไว้อีกสักช่องหนึ่งครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับที่ติดตาม กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับก็กราบ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมมาออกบูธ ที่หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านบึงก็เจอพี่ๆที่น่ารักน่ารัก3ท่านนะครับเข้ามาทักทาย สัญญานักแสวงโชคเปล่า ใช่ครับผมดูอยู่ ทำต่อไปนะก็กราบขอบคุณหลายๆครับผมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ10ล่างครับผมครับสวัสดีครับ